ดูพี่ป๋อนะพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิจใจอ่ะแกเป็นคนที่ทัศนคติดีแล้วไม่ถือตัวตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ร้านข้าวอยู่ร้านกาแฟครับ เออนะเข้าไปดูพี่ป๋อนะแล้วคือแบบว่า เป็นดาราเนาะบางคนยุคนี้สมัยนี้คำว่าดารามันไม่มีแล้ว <coughs> ทุกคนมีตัวตนของตัวเองคนธรรมดาก็มีตัวตนเป็นของตัวเอง ทุกวันนี้แทบจะไม่ดูละครเลยนะบางคนก็ยังดูอยู่นี่ถ้าไม่ดูละครเลยแล้วพี่ป๋อคือแบบแกมาแพลตฟอร์ม TikTok ใช่ไหม จริงๆเนื้อแท้แกก็คงเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วแกแบบว่า คนเข้าถึงได้ง่ายแล้วแกไม่ถือตัวแกแบบมีทัศนคติที่ดีกับคนอื่นแล้วก็มีความรู้สึกว่า แกให้กำลังใจอะให้กำลังใจทุกๆคนอะไรประมาณนี้เออชอบคนแบบนี้นะแบบ คือแบบว่าเป็นดาราที่แบบว่าไม่หยิ่งไม่ถือตัวไงเออคนเข้าถึงได้อะไรเงี้ยมันโอเคอะ ได้แต่แอบยิ้มเล็กๆสอนรามสวัสดีค่ะพี่สอนรามโอ้ เธอฉันได้ตาว่ะ โอ้ my god ได้ตาว่ะ โอ้ my god ได้ตาว่ะ โอ้ my god อุ้ยพี่ป๋อขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะหนูไม่รู้นะเนี่ยว่าพี่ป๋อดูหนูอยู่อุ้ยขอบคุณพี่ป๋อจริงๆนะเนี่ยหนูเข้าไปดูพี่